คุณนัทครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
เชิญครับ
อาจารย์ครับผมผมผมอยากถามหน่อยว่าถ้าเกิด
เออ
ในกรณีที่ประเทศจีนเนี่ยเขา
อืม
เรือดำน้ำที่เขาทำเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพร้อมที่จะส่งมอบแล้วนี่
อืม อืม
เราต้องหาเรือไปลากมาหรือว่าทางเขาลากมาส่งครับ
ก็ขับมาเลยพี่
อืม
ไม่ก็เขาบอกว่ามันยังไม่มีเครื่อง
ไม่ใช่สิ ถ้าสร้างเสร็จมันก็ต้องมีเครื่องสิครับพี่
อ้าวอ้าวก็เขาบอกเสร็จเสร็จเนี่ยอันเนี้ยคือที่ไม่มีเครื่องเราต้องหาซื้อเครื่องใส่เอง
เสร็จถ้าเสร็จมันไม่มีอะไรเสร็จ เสร็จไม่มีเครื่องแปลมาจากไหน
อ้าวก็ที่เขาบอกไงว่าที่เราซื้อเนี่ยมันไม่มี
ใครบอกใครบอกว่าไม่มีเครื่อง
มันมันไม่รวมค่าเครื่องเครื่องเราต้องไปหาซื้อเอาเองนี่ไม่ใช่เหรอ
เอาไม่รวมได้ยังไงเราบ้า ไอ้นี่ก็ เรือดำน้ำมันก็ต้องมีเครื่องสิ ตอนนี้มันยังหาเครื่องที่เป็นไปตามสเปคไม่ได้
ครับ
กำลังคุยกันอยู่ มันจะไปสร้างเสร็จโดยไม่มีเครื่องได้ไงพี่ก็
อ๋อ อ่าผมไม่ทราบไปเห็นเขาบอกว่าอันนี้ ที่เราซื้อเนี่ยมันไม่มีเครื่องนะมีแต่อุปกรณ์
เฮ้ยบ้า ใคร ใครไปใคร เหมือนกับเราสั่งซื้อรถยนต์น่ะ
อืม
ไม่มีเครื่องยนต์น่ะเขาจะเรียกรถยนต์เหรอพี่ เออ
ก็เนี่ยก็ที่ผมฟังมันเนี่ยเขาบอกแล้วว่ามันไม่มีเครื่องแต่ว่าทีนี้เครื่องเนี่ยเราต้อง
ไม่ก็คุณฟังก็คุณฟัง คุณใช้ไม่คุณจะ ไม่คุณใช้สามัญสำนึก common sense และอ่านให้มันครบสิ เรือดำน้ำขณะนี้มีปัญหาเครื่องยนต์ที่จะมาติดตั้ง ตามสเปคเป็นเครื่องยนต์ที่จะต้องซื้อที่บริษัทที่ทำเรือดำน้ำจากประเทศจีนเนี่ยจะต้องไปซื้อเครื่องยนต์ดีเซลจากเยอรมัน ตามสเปค เอ็ม ที ยู อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว ตอนนี้
แต่ทำไมแล้ว
เดี๋ยวฟังที่
ครับครับ
ฟังที่เวลาอธิบายให้ฟังแล้วมันสวนหาอะไรเล่ามันจะไปรู้เรื่องได้ไงเล่า
โอเคขอโทษ ขอโทษอาจารย์
เอ
ใจร้อน
อใจร้อนไปไหนเล่า เวลามีถึงถึงสี่โมงเย็นจะรีบไปไหนอะ
ไม่วันนี้เขาเขี่ยบอลแรงอย่างนี้ผมก็กลัวเดี๋ยวเขา
ฮะ ใครเขี่ยบอลแรงอ่ะมันเรื่องใครเขี่ยบอลที่ไหนใครเตะกับใครอ่ะก็เพิ่งเตะเรียบร้อยไปว่าเขาได้ทีมสุดท้ายคอสตาริกาเข้าทีมฟุตบอลโลกสามสิบสองทีมที่จะไปเตะที่กาตาร์จะมีที่ไหนเขี่ยบอลกันอีกเล่าตอนนี้ก็พรีเมียร์ลีกก็หยุดกาโชซีเรียเอก็หยุดฟุตบอลยุโรปเขาหยุดหมดเพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่ฤดูกาลไม่ใครเขี่ยบอลเล่าฮะ
ไม่ ไม่ใช่ ไม่เห็นเขี่ย ถ้าเขาเขี่ยเรื่องความบาตรผมก็เลยกลัวเลย
ไม่ใครเขี่ยบอลเล่าใครเขี่ยบอลใครเขี่ยบอล เออเอาแล้วกลับมาที่เก่าเดี๋ยวงง
รายแรกเขี่ยมา
เยอรมัน รัฐบาลเยอรมันเขาไม่ขายเครื่องนี้ให้จีน
อ๋อ
จีนก็มีปัญหาว่าอ้าวแล้วถ้าเครื่องที่ตามสเปคไม่มีที่ตกลงกับทางกองทัพเรือของเรานี่จะเอาอย่างไง
อ๋อ
ตอนนี้ก็คุยกันอยู่ว่าจะเอาอย่างไง
ครับ
เออก็แค่นี้ ไม่เห็นมีอะไร
อาจารย์ทำไมตอนไอตอนแรกไอเขาไม่มี detail มามาบอกผมว่า
มี detail มี detail อันนี้มันเป็นเรื่องที่ระหว่างที่ต่อเรือแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นมา
เหรอเหรอ อ๋อแต่เราไม่ต้องจ่ายเงินค่าเครื่องใช่ไหมครับ
จะไปจ่ายเงินค่าเครื่องอะไรก็เราซื้อทั้งหมดเราซื้อรถทั้งคันนะเราไม่ได้ซื้อเครื่องแยกเว้ยนี่ก็มาอีกเอาเออ
อ๋อ อ๋อโอเคทราบ
ราคาหมื่นสามพันเจ็ดร้อยล้านบาท
ซื้อซื้อสองแถมหนึ่งใช่ไหมครับ
ไม่ไม่มีของแถมถามอะไรงั้นอ่ะหมื่นสามพันเจ็ดร้อยล้านบาท
อ๋อ อ๋อ
แล้วหมื่นสามพันเจ็ดร้อยล้านบาทตอนนี้จ่ายไปแล้วเจ็ดพันเจ็ดร้อยล้านบาท
อ๋อ
เออแล้วก็ไปห่วงอะไรมากมายเราหือ
เพราะตอนแรก ที่ว่า ตอนที่เขาโหมลงเขาเขาบอกว่าซื้อสองแถมหนึ่งที่เขาโหมลงกันนะผมก็เข้าใจผิด
จำไม่ได้แล้วแต่แต่ตอนนี้ลำที่สองลำที่สามเนี่ยเขาระงับการซื้อไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า อืม
เอ
อ๋อ
อคราวนี้ว่า ยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อ
อืม
เพื่อจะบอกว่า
ตอนนั้นนะที่ว่าตอนนั้นที่ว่า
รัฐบาลบริหารประเทศไม่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ท่าน ตอนนั้นตอนที่ท่านท่าน ท่านท่านประวิตรที่เขาบอกว่า
เออ
ไอ้ใครจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เรื่องของเขาแต่ของผมซื้อแล้วลำหนึ่งอ่ะใช่ป่ะทีนี้ทางนักข่าวเขาก็ยังบอกเลยว่าอ้าว เฮียทำไมพูดอย่างนี้ล่ะที่ว่าเขาตกลงซื้อกันนี่มันซื้อสองแถมหนึ่งนะแล้วเฮียจะมาบอกว่าเออใครใครจะซื้อรัฐบาลไหนจะซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของเขาแต่ผมซื้อ
จำไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าตอนนี้ลำที่มีปัญหา กำลังต่ออยู่และยังส่งมอบไม่ได้เนี่ยคือ
ครับ
ลำแรกเลย
ลำลำที่หนึ่งลำแรกอืม
พอลำที่หนึ่งโอเค
อืม ได้ยังไงคราวนี้ว่าถ้าพี่ที่พี่ยกประเด็นนี้ขึ้นมาเพื่อที่พี่มีเป้าหมายอะไร
คือ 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 ไม่ผมสะกิดนิดเดียวคือว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติถ้ามันไม่มีเครื่องจริงเนี่ยเราต้อง
สะกิดเพื่อจะสะ อ้าว ก็พี่ไม่ก็พี่ไม่อ่านข่าวให้มันละเอียดอ่ะ
หาเรือไปลากมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ขอโทษครับขอโทษไม่ละเอียด
ปกติเนี่ยผมเดาได้เลยว่าพี่ฟังเอาอ่ะพี่ไม่ได้อ่านเลยว่าดีเทลเป็นยังไงใครพูดยังไง ต้นสายปลายเรื่องเป็นยังไงพี่ไม่เอาเลยอ่ะแล้วพี่มาพูดตรงนี้ก็เพื่อที่จะไปเบิ้ลรัฐบาลใช่ไหม
ไม่ใช่
เออพี่มาพูดตรงนี้พี่ก็เพื่อจะเบิ้ลรัฐบาลได้ซื้อเรือเรือดำน้ำไม่มีเครื่องสามัญสำนึกของมนุษย์อ่ะคุณ ซื้ออะไรที่มันเป็นเครื่องจักรไม่มีเครื่องมันจะบ้าเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่รัฐบาลอาจารย์
ซื้อรถยนต์ไม่มีเครื่องเวลาเวลาไปซื้อรถยนต์นี่แยกซื้อเครื่องกับแยกซื้อโครงไหม
อ้าวประเทศไทยทำอะไรบางที
ไม่ไม่เอาเอามันจะไม่มีไม่ไม่จะไม่ใช่ประเทศไทยคุณไปซื้อรถยนต์เนี่ยไปที่ศูนย์รถยนต์เนี่ย
มันคาดไม่ถึงมันก็เป็นไปได้นะอาจารย์
เออซื้อรถยนต์แยกเครื่องแยกโครงไหม
ของเรามันมีข้อผิดพลาดอยู่หลายอย่างนะฮะเรือหงเรือเหาะไอ้ไม้ล้างป่าช้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะผมก็นึกว่าเรือดำน้ำนี่ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าไม่มีเครื่อง
ก็ผิดก็ผิดอ่ะผิดก็ผิด อ่ะผิดเออผิดก็ได้ ก็เป็นก็ผิดก็ผิดผิดก็ต้องมีคนรับผิดชอบอ่ะผิดก็ผิด
ครับ
คนละเรื่องนะตอนนี้มันยังไม่มีอะไรผิดนะ
ครับครับ
แต่พี่สรุปแล้วว่าผิด ด้วยความเป็นห่วงชาติบ้านเมืองเป็นอันมาก
ครับขอบคุณมากอาจารย์ครับ
คือเวลาเราด่ารัฐบาลตอนเราด่ารัฐบาลตำหนิรัฐบาลเนี่ยมันสะท้อนสภาพจิตทางลึกว่าตัวเองอ่ะมีปัญหาแต่ไม่อยากแก้ปัญหาตัวเอง
อืม
ก็เลยไปพูดเรื่องอื่นมันก็สนุกมันปากไง
เปล่า
อ้าวจริงๆนี่พูดตรงๆเลยนี่เนี่ยไม่ไม่ไม่อ้อมค้อมไม่ไม่อ้อมค้อมพูดตรงๆ
เปล่าครับอาจารย์ โอเคโอเคอาจารย์เอ่อเดี๋ยวไปกินเวลา
ไม่ไม่ต้องกลัวไม่มี
เพื่อนฝูงแล้ว
มีเวลาถึงสี่โมงเย็นนะพี่จะไปกลัวอะไรทีอย่างนี้พี่กลัวอะไรเหรอฮะ
ไม่เดี๋ยวเพื่อนฝูงเขา
ไม่มีใครว่าอะไรถ้าเกิดผมนั่งบัญชาการอยู่อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นคุณสันติคุณศักดิ์สิทธิ์ที่รอเนี่ยเขาก็ฟังด้วยความสนุกสนาน
สายรออยู่อาจารย์ ครับ
เออเขาจะไม่ว่าอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามเขาว่าถ้าเขาจะว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณวางสายไปเนี่ยผมจะถามว่าเขาจะว่าอะไรสักคำไหมอ่ะ
ขออาจารย์ไม่เอาละพอแล้วพักพวกรออยู่ครับ
อ่ะคุณ โอเคขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ